ค่ะตอนนี้เราก็ได้ทรงผมมาแล้วนะคะโอ้โห เดี๋ยวนะประเด็นคือทำไมมันมีรอยหัวร้านตรงนี้ <laughs> พี่นิวฮะมันตลกนะเนี่ยโอ้ตายแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ใน map Boy and Dance Girl Club นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนิวก็จะมาทำการนะคะ แต่งชุดไปงานพรอมกันนั่นเองนะอ๋อพี่นิวฮะมีชุดไปงานพรอมด้วยเหรอฮะมีซิเมลชาร์กอันนี้มันเป็นการแบบว่าอัปเดตใหม่นะคะ ใน map นี้มีการให้แต่งชุดไปงานพรอมด้วยนะคะ โอเคโอ้โหบังจอกันหมดเลยนะคะก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามาเล่นกันนะคะ วันนี้นะคะโอเคค่ะ ก็โอ้โหตายแล้วมีแบบว่าน้องข้าวโพดนะคะ แต่งชุดเหมือนกันเลยนะคะยินดีต้อนรับน้องชมพู่น้องเพลงนะคะ น้องอะไรเนี่ย น้องหญิงนะคะ น้องเมนโด112นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะยูฮูโอเค วันนี้นะคะ พี่นิวเนี่ยก็จะมาทำการแต่งชุดนะคะ ไปงานพรอมกันนั่นเองนะคะ ก็ในแบบนี้นะคะ มันก็จะให้เราเลือกเป็นผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ก็นิวเลือกเป็นผู้หญิงนะคะวันนี้เป็นผู้หญิงนั่นเอง โอเค วันนี้นะคะเราก็จะไปโอ้โหคนเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ไปเลยค่ะไม่รอช้านะคะ เราก็ไปเลือกเสื้อกันเลยนะคะ ไปเลือกเสื้อกันก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวค่อยไปเลือกอ c เซสซอรี่นะคะ โอ้โหดูสิเสื้อเต็มไปหมดเลย มีการอัปเดตใหม่ขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะอู้ ตอนนี้นะคะเราเจอแล้วนะคะ ชุดงานพรอมนั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง ว้าว สวยมากๆเลยนะคะ ชุดงานพรอม ว่าแต่พี่นิวเนี่ยจะเลือกชุดไหนดีละเนี่ยโอ้โห ชุดนี้ก็สวย โอ้ชุดนี้ก็สวย โอ้ชุดนี้ก็สวยอีก โอ้โหชุดสีชมพูสวยมากเลยนะคะ โอ้โห รู้สึกว่าชุดผู้หญิงเนี่ยมีให้เลือกหลายชุดมากเลยนะคะ แต่ชุดผู้ชายทำไมมีชุดเดียวก็ไม่รู้นะเดี๋ยวนี้จะเลือกชุดนะคะ ก็เดี๋ยวเอาชุดอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวนี้ขอเลือกเป็นชุดสีชมพูอันนี้ละกันนะคะ ชมพูล้วนนะคะ ชุดนี้นะคะ โอ้โห ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ จัดไปเลยช่วยโอ้โห กลายเป็นผู้หญิงบึกบึนขึ้นมาทันทีนะตอนนี้ <laughs> พี่นิวว่าผมว่านะ มันแปลกๆนะคะพี่นิวกลายเป็นผู้หญิงบึกบึนเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นิวก็ได้เอาหัวออกไปแล้วนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาเลือกทรงผมกันนั่นเอง โอเค เดี๋ยวมาเลือกทรงผมไปงานพรอมกันเลยดีกว่านะ เอาหัวอะไรดีนะเนี่ย ผมมีหลายทรงเลยนะคะนู่นไงคะผมอยู่นู่น โอ้นี่ไงค่ะ ผมอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเคค่ะ แล้วเราจะมาเลือกทรงผมกันนะคะว้ายทรงผมมันมีแต่แบบว่าไม่โดนใจเลยอ่ะอุ้ยอันนี้น่ารักดีนะคะ ทรงนี้ นี่ทรงนี้ก็น่ารักดีนะเนี่ยเอาทรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคปึ๊บโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทรงผมมาแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะประเด็นคือทำไมมันมีรอยหัวร้านตรงนี้ <laughs> พี่นิวคะมันตลกนะเนี่ยโอ้ตายแล้วมีรอยหัวล้านอยู่ด้วยนะคะทำไมของคนอื่นไม่เป็นทำไมของพี่นิวเป็น <laughs> มีรอยหัวล้านอยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเลือกหมวกกันดีกว่านะคะเพื่อปกปิดรอยหัวล้านนั่นเองเฮ้นี่ไงหมวกสีชมพูอันนี้เลยช่วยโอ้ได้แล้วค่ะนี่อันนี้เพื่อปกรอยหัวล้านของนิวนั่นเองนะคะอ่ะโอเคโอ้โหเนี่ยชุดเป็นงานพรอมของนิวนะคะเดี๋ยวจะไปเลือกกันอีกนะคะว่าจะมีอะไรอีกโอ้โหมีชุดแบบว่าหัวนกอินทรีด้วยนะคะเนี่ยเท่มากๆเลยค่ะโอ้เดี๋ยวเรามาเลือกหน้าตากันดีกว่านะคะมีหน้าตาให้เราเลือกเยอะเลยนะคะเนี่ยเอาหน้าไหนดีล่ะเออโอ้เอาหน้านั้นดีกว่านะคะนี่ทาปากด้วยช่วยโอ้โหสวยมากๆเลยโอ้สวยมากเลยนะคะว้าวว้าวโอ้โห เจ๋งมากๆเลยค่ะโอเคค่ะตอนนี้นิวก็พร้อมแล้วนะคะที่จะไปงานพรอมของเรากันยูฮูว้าวว้าวโอ้โหเดี๋ยวนะมีม้าเข้ามาด้วยเหรอเนี่ยม้าหรือหมาหมาโอ้โหหมาตัวเบ้อเร่อเลยนะคะอุ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวโอเคค่ะตอนนี้นะคะนิวก็พร้อมที่จะไปงานพรอมเรียบร้อยแล้วนะคะก็แต่งตัวฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวออกมาแล้วนะคะไปกันดีกว่าค่ะไปงานพรอมกันเลยยูฮู โอ้โหดูสิคะมีพรมให้เราเดินด้วยนะคะเนี่ยเจ๋งมากๆเลยไปกันดีกว่าค่ะแต่แดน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 แต่แต่แต่แดนแต่แดนแต่แต่ แต่ พี่นิวคะเหมือนเฟงงานแต่งเลยนะคะนี่ค่ะเรากำลังเดินไปงานพรอมกันนะคะช่วยกำลังจะเข้าไปแล้วอู้ วู้ ป๊าบอุ้ยอุ้ยติดประตู โอเคเข้าไปเลยค่ะโอ้โหไม่มีใครเลยพี่นิวคะสาบานนะคะว่านี่คืองานพรอมก็ใช่นะสิเหมียวชาร์กเนี่ยแหละคืองานพรอมแต่มันไม่มีใครเลยนะคะนี่ไงโอ้โหมีบาร์ด้วยนะคะตรงนี้เรานั่งโอ้โห ตรงนี้นะคะโอ้โหตรงนี้คือลาน dance ของงานพรอมนั่นเองนะคะโอ้โหมานอนอะไรตรงนี้แล้วเนี่ยโอเคค่ะเราจะมา dance กันดีกว่านะคะเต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 สาบานนะคะว่าพี่นิวนี่คือเต้นใช่แล้วเหมียวช้างเป็นไงล่ะ <laughs> สนุกมากๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ทุกคนมาเต้นกันดีกว่าโอ้โหมีแอลกอฮอล์ด้วยนะคะในงานนี้โอ้โหดื่มกันดื่มกันยูฮู ว้าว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 เดี๋ยวนะคะน้องๆนี่ใส่หมวกกันมา3คนพร้อมกันเลยนี่คืออะไร <laughs> นัดกันมาใช่ไหมเนี่ยมาด้วยกันมาจากบ้านเดียวกันใช่ไหมคะโอ้โหมางานพร้อมแล้วแบบแต่งตัวใส่หมวกไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะน้องๆสนุกมากๆเลยนะคะแม่โอเคค่ะเดี๋ยวจะไปโอ้โหเต้นไปเดินไปนะคะนี่เป็นไงฉีกขาไปเต้นในน้ำดีกว่าไอ้ช่วยเป็นไงล่ะว้าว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  โอ้โห โอ้สนุกจังเลยงาน prom party งานนี้กินโอ้ยอร่อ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 ยโอ้พี่นิวฮะอยากกินมากฮะเดี๋ยวเมาฮะโอ้โหดูสิคะโอ้มีน้องๆบางคนเมาหลับไปแล้วนะคะโอ้โหหนูไม่ได้เมาหลับค่ะหนูแค่ง่วงนอน โอ้โห ปาร์ตี้ดึกจนแบบว่าเมาหลับกันไปเลยนะคะเนี่ยโอ้โหโอ้โห วู้ฮู้วู้ฮู้เป็นปาร์ตี้ที่มันมากๆเลยนะคะเนี่ยยูฮู โอเคค่ะตอนนี้นิวก็ปาร์ตี้แบบว่าโอ้เริ่มเมาแล้วนะคะแล้วก็เริ่มง่วงแล้วก็ด้วยนะเรากลับไปบ้านของเรากันดีกว่านะคะ ส่งท้ายนะคะอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคไปกันดีกว่านะคะไปแล้วค่ะโอ้ตอนนี้พี่นิวง่วงแล้วอ่ะพี่นิวขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะเหมียวช้างเอ้าห้องนอนเราอยู่ไหนเนี่ย โอเคค่ะขึ้นบันไดไปนะคะอึ๊บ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 โอ้โหจำห้องตัวเองไม่ได้นะคะเนี่ยโอ้หลายห้องเหลือเกินห้องไหนของเราห้องนี้หรือเปล่า โอ้ห้องนี้ห้องครัวใช่หรือเปล่า โอเคค่ะเราถึงห้องนอนของเราแล้วนะคะโอ้ยพี่นิวขอนอนก่อนแล้วกันนะคะง่วงมากๆเลยค่ะต้องนอนทุกคนโอ้ขอนอนก่อนนะคะแล้วทุกคนตอนนี้พี่นิวปาร์ตี้มาพอสมควรแล้วนอนก่อนแล้วกันนะ พี่นิวฮะพี่นิวว่าไงเหมียวช้างทำไมพี่นิวตัวเด็กงี้ล่ะฮะเฮ้ยจริงๆด้วยอะทำไมพี่นิวตัวเล็กลงอะหรือว่าเป็นเพราะพี่นิวดื่มแอลกอฮอล์ฮะไม่รู้เหมือนกันเหมียวช้างทำไมพี่นิวตัวเล็กเงี้ยล่ะพี่นิวฮะตื่นเถอะฮะผมว่ามันแปลกๆแล้วนะฮะโอ้โหตอนนี้นะคะเราตัวเด็กลงมากเลยนะคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห ตายแล้วกลายเป็น baby นะคะตอนนี้โอ้โหนี่เรากลายเป็นเด็กจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ my god โอ้โหตอนนี้คือทะเลนะคะว้าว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 มีทะเลด้วยยูฮู โอ้โห ลงไปแป๊บเดียวก็จมแล้วอ่ะเป็นเด็กอ่ะเฮ้ยเป็นนี่วะค่อยๆฮะเดี๋ยวมันจะจมฮะพี่นิวเป็นเด็กตัวเล็กนะฮะโอ้โหดูสิคะ ลงไปแป๊บเดียวนะคะจมแล้วนะคะโอ้โหโอ้โหดูนั่นสิคะมีของเล่นสำหรับเด็กด้วยนะคะเนี่ยเจ๋งมากๆเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะไปเล่นกันนะคะโอ้โหขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เตี้ยเกินโอเคค่ะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยนะคะอึ๊บอุ้ยอุ้ยไปยังไงเข้าไปไม่ได้โอเคค่ะเข้าได้แล้วนะคะนี่กระโดดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งโอ้โหดูดิโอ้โหกระดิ่ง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  เฮ้ยสนุกอ่ะโอ้โห พี่นิวฮะอันนี้มันเหมาะสำหรับเด็กมากเลยนะคะใช่แล้วเหมียวช้างอันนี้มันของเด็กเลยนะเนี่ยโอ้ดีจังเลยได้กลับไปเป็นเด็กด้วยอ่ะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าการดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ไปงานพรอมเนี่ยจะทำให้เราเป็นเด็กนะเนี่ยผมว่ามันไม่น่าเกี่ยวนะคะพี่นิวเอาเหรอเหมียวช้างแล้วทำไมเราเป็นเด็กอ่ะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะโอ้โหดูสิคะสนุกมากๆเลยยูฮู วันนี้นะคะนิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะโอ้โหได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเนี่ยรู้สึกว่าจะสนุกมากๆเลยทีเดียวนะคะโอ้โหแล้วก็วันนี้นะคะได้ไปงานพรอมด้วยนะคะเจ๋งมากๆเลยนะคะยูฮู ว้าวว้าวว้าวอู้ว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 ู้โอเค ฮ่า วันนี้นะคะนิวขอตัวไปเล่นกับน้องๆก่อนละกันนะคะ นี่ดูค่ะเป็นเด็กเต็มกันไปหมดเลยนะคะโหวันนี้น้องๆก็แบบว่า พร้อมใจกันมากนะคะ เรียงหน้ากระดานเลยนะคะ มาบ๊ายบายน้องๆทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะพบกับพี่นิวได้ใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบายไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้าเย้เย้เย้ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นกันด้วยนะคะบ๊ายบายจ้ายู เย้เย้เย้